ตามนโยบายและแผนระดับชาติ ว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบ มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีในกระบวนการทำงาน และการให้บริการภาครัฐ ให้บริการประชาชนแบบเบ็ดเสร็จ ณ จุดเดียว ผ่านระบบเชื่อมโยงอัตโนมัติ เพื่อก้าวสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ กรมการเงินกลาโหม ได้พัฒนาระบบงานให้กับผู้ที่รับเบี้ยหวัดบำนาญทางสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ในรูปแบบการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service โดยได้มีการประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อปฏิรูปกระบวนการทำงาน และขั้นตอนการให้บริการให้ได้รับความสะดวกยิ่งขึ้น โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการพัฒนาระบบงานเกี่ยวกับการขอรับเงินบำเหน็จตกทอด และเงินช่วยพิเศษที่รับเงินทางสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ระบบงานการให้บริการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแบบปัจจุบันมี สี่ ขั้นตอน ระบบงานการให้บริการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service มี สาม ขั้นตอน จากการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาระบบงาน ทำให้ระบบงานการให้บริการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแบบเบ็ดเสร็จ สามารถตอบสนองได้ทั้งผู้ให้บริการที่สามารถเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ และผู้รับบริการสามารถยื่นเรื่องและดำเนินการได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น และนี่คือระบบงานการให้บริการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ดังนี้ เมื่อข้าราชการเบี้ยหวัดบำนาญเสียชีวิต ผู้มีสิทธิ์หรือทายาทสามารถดำเนินการขอรับเงินบำเหน็จตกทอด และเงินช่วยพิเศษ สาม เท่าได้ สอง ช่องทาง หนึ่ง แจ้งการเสียชีวิต พร้อมสแกนเอกสารการเสียชีวิต ผ่านระบบงานบริการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service บนเว็บไซต์กรมการเงินกลาโหม สอง มายื่นเรื่องด้วยตนเอง ต่อเจ้าหน้าที่กองเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญกรมการเงินกลาโหม และต้องเตรียมเอกสารหลักฐานการแจ้งเสียชีวิตดังต่อไปนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องเรียบร้อยแล้ว จะดำเนินการกรอกข้อมูลลงในระบบฐานข้อมูล โดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อระบบงานทะเบียนราษฎร์ จี ดี เอ็กซ์ เป็นฐานข้อมูลในการตรวจสอบเบื้องต้น และคำนวณเงินนำส่ง โดยดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลระบบเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญของกรมการเงินกลาโหม โดยนำเข้าข้อมูลในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ หรือ เจ พี จี และส่งข้อมูลพร้อมเอกสารทั้งหมดไปยังเจ้าหน้าที่กองบริการกำลังพลกรมเสมียนตรา ผ่านระบบงานบริการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อทำการตรวจสอบเอกสารทั้งหมดในระบบสารสนเทศ เจ้าหน้าที่กองบริการกำลังพลจะทำการสอบทายาทจากสมุดประวัติ กรณีเงินช่วยพิเศษสามเท่าที่ได้มีการแสดงเจตนาไว้ เจ้าหน้าที่จะนำเรียนเจ้ากรมเสมียนตราเพื่ออนุมัติการเบิกเงินได้ทันที ในกรณีที่ไม่มีการแสดงเจตนาไว้ และการขอรับเงินบำเหน็จตกทอด เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบความถูกต้อง รวบรวมเอกสารทั้งหมดจากสมุดประวัติ และสแกนข้อมูลส่งกลับเข้าระบบงานบริการ ผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อให้เจ้าหน้าที่กองเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญดำเนินการพิมพ์หนังสือขอสอบสวนทายาทเพื่อนำไปยื่นยังเขตหรืออำเภอที่เป็นภูมิลำเนาของผู้เสียชีวิต เมื่อผู้มีสิทธิ์หรือทายาทได้รับหนังสือสอบสวนทายาทที่ผ่านการตรวจสอบและรับรองจากเขตหรืออำเภอแล้ว จะต้องนำมายื่นต่อเจ้าหน้าที่กองบริการกำลังพล เพื่อตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของเอกสารอีกครั้ง โดยแบ่งเป็นสองกรณี คือ กรณีขอรับเงินช่วยพิเศษสามเท่า และกรณีขอรับเงินบำเหน็จตกทอด กรณีขอรับเงินช่วยพิเศษสามเท่า เมื่อผู้มีสิทธิ์หรือทายาทยื่นเรื่องต่อเจ้าหน้าที่กองบริการกำลังพล เจ้าหน้าที่จะนำเรียนเจ้ากรมเสมียนตราเพื่ออนุมัติการเบิกเงิน จากนั้นจะสแกนเอกสารเข้าระบบงานบริการ ผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแบบเบ็ดเสร็จ เจ้าหน้าที่กองเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญตรวจสอบเอกสาร ดำเนินการตั้งฎีกาเบิกและอนุมัติผ่านระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ของกรมบัญชีกลาง และเขียนเช็คเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์หรือทายาท กรณีขอรับเงินบำเหน็จตกทอด เมื่อผู้มีสิทธิ์หรือทายาทยื่นเรื่องต่อเจ้าหน้าที่กองบริการกำลังพล เจ้าหน้าที่จะนำเรียนปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่ออนุมัติการเบิกเงิน จากนั้นจะสแกนเอกสารเข้าระบบงานบริการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแบบเบ็ดเสร็จ เจ้าหน้าที่กองเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญตรวจสอบเอกสาร และนำข้อมูลเข้าระบบ e-pension ของกรมบัญชีกลาง เมื่อกรมบัญชีกลางตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้ว จะมีหนังสืออนุมัติสั่งจ่ายแจ้งกรมการเงินกลาโหม เพื่อเบิกเงินผ่านระบบ โดยเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์หรือทายาทโดยตรง และนี่คือขั้นตอนในการดำเนินงานของระบบงานบริการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service โดยกรมการเงินกลาโหม เป็นผู้เขียนโปรแกรมระบบงาน กรมเสมียนตราให้การสนับสนุนเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบสารสนเทศ และกรมเทคโนโลยีสารสนเทศและอวกาศกลาโหม ให้การสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายจำลอง เริ่มใช้งานตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป